สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า ห้อง Challenger ทรี หรือ Challenger สาม Impact เมืองทองนะครับ เราจะกำลังจะเข้าไปชมงานศิลปาชีพไทย OTOP หลอมดวงใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยที่เราจะเข้าไปชมในโซนของ อาหาร OTOP นะครับ ไปกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Goody Bird ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกรุณา กด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับเราเข้ามาใน Challenger สาม แล้วครับ ซึ่งโซนนี้นะครับก็จะเป็น โซนอาหารครับ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรอร่อยอร่อยอะไรน่ากิน นะครับ อะไรที่แปลกบ้างครับ เริ่มต้นนี่เราก็ มาเจอโรตีสายไหมเลยครับ เขาทำกันตรงนี้เลยครับ โรตีสายไหม เลยจากโรตีสายไหมนี่ก็เป็นกระยาศาสตร์ครับ ครับ กระยาศาสตร์ที่น่าอร่อยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถุงเล็กก็มีครับห้าสิบบาทครับ เราเดินต่อไปนะครับ ตรงนี้เขา ทำอะไรครับ ขนมอะไรครับเนี่ย
มีขนมต้มขนมมัน หยกมณี
อ๋อขนมต้มครับ ครับแล้วก็ขนมมันนะครับ สามสิบทุกกล่องเลยครับ มีที่นั่งให้รับประทานด้วยนะครับ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาทานกันได้ตรงตรงแถวแถวโต๊ะเก้าอี้ที่เขาจัดไว้ให้เลยครับ พวกของทอดต่างๆครับมีตั้งแต่พวกทอดมันเกี๊ยวทอด ห้อยจ้อครับ เราเลยมาทางนี้นิดหนึ่ง มีคนมารุมมาตุ้มอยู่พอสมควร เขาทำอะไรกันเนี่ย อ๋อเป็นพวกกุยช่ายครับ กุยช่ายเบตงนะครับ ข้างๆนี้ก็มีถ้วยฟูครับ แล้วก็ขนมอื่นๆ กล่องละสี่สิบบาท สามกล่องร้อยนะครับ ปริมาณก็พอสมควรครับ เปียกปูนกะทิสดก็มีนะครับอันนี้ห้าสิบบาทครับ ทำป้ายอย่างดีแสดงว่าขายราคาเป็นมาตรฐานเลยครับ
สามกล่องร้อยค่ะ เลือกเลย
ครับด้านนี้ก็มีที่นั่งนะครับคนเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้เป็นวันที่สองของงานนะครับ ไก่ตุ๊กก็มีครับ ไก่ตุ๊กเจ้าเก่าครับ นี่ก็เป็นมะนาวน้ำผึ้งนะครับ มามะนาวเยอะมากเลยครับ ข้าวเกรียบว่าวโบราณนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกถั่วปั่นนะครับ โอ้อันนี้หอยทอดครับ ข้าวเม่านะครับโอ้น่าสนใจครับ มีสาธิตวิธีการตำข้าวเม่าให้เสร็จเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวรถไฟเพชรบุรีครับ หมูอบโอ่งสุโขทัยนะครับเนี่ย อันนี้ต่อไอติมครับ อ๋อไอศครีมนะครับ อ๋อครับ นี่ชาชักครับ ใกล้ๆชาชักนี่ก็จะเป็น โรตีครับ เราเราเดินเลยต่อไปหน่อยนะครับ หันมาดูโอ้คนมา นั่งทานอาหารที่ OTOP ศิลปาชีพนี่เยอะมากเลยครับแสดงว่า อร่อยครับ ซึ่งความจริง เวลาในขณะนี้ก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วครับ ใกล้เวลาอาหารเย็นครับ นี่น้ำดื่มครับ ครับน้ำดื่มก็เป็นราคาขายทั่วไปนะครับ น้ำหนึ่งขวดน้ำแข็งหนึ่งแก้วสิบบาท ครับถ้าเอาเฉพาะน้ำแข็งก็แก้วละสองบาทครับ แสดงว่าน้ำขวดก็ขายแปดบาท ก็ราคาไม่แพงนะครับสำหรับที่ เป็นขายในงาน นี่เป็น เปิดตำนานสู่อีสานนะครับ ไก่ย่างส้มตำ มันเมนูเส้นปลาครับ เมนูเส้นปลา
เชิญค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา
อ๋อครับดูน่าอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา นี่ก็น้ำปั่นนะครับ สุกี้ครับ สุกี้หลายๆอย่างนะครับ ก็ราคามาตรฐานก็ห้าสิบบาทถ้าเป็นสุกี้ทะเลหกสิบบาทครับ ครับมาดูด้านนี้ ครับอันนี้เป็นมาจากกลุ่มเกษตรกรนะครับ ทุเรียนแกะก็มีครับ ขีดละแปดสิบบาทก็ราคากลางๆครับ ไอศครีมเมลอน แล้วก็มีเมลอนพร้อมทานด้วยนะครับ หกสิบบาทครับกล่องหนึ่ง นี่ก็เป็นพวกผักสลัด ผัก OTOP นะครับมีหลายๆอย่าง ก็ มีผัก OTOP ก็มีอีกร้านหนึ่ง แล้วก็มีทุเรียน เนื้อทุเรียนเกรดพรีเมียมก็ขีดละแปดสิบบาท ด้านนี้ก็มีหอยทอดครับ หอยทอดกระทะร้อน กับอันนี้ขนมขนมเบื้องไทยครับ นี่ก็บ้าบิ่นนะครับ เป็นขนมไทยโบราณ ข้าวแตนครับ นี่น้ำอ้อยสดนะครับ ปลาทูทอดครับ ปลาทูทอดสามรส สามตัวร้อยยี่สิบบาท อ๋อลดเหลือร้อยหนึ่งนะครับ ก็มีมีปลาอื่นๆอีกครับ ครับอันนี้เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวครับ แสดงว่ารสจัดครับก็บอกว่าชิมก่อนปรุง ข้าวหลามครับ ข้าวหลามนี่เขา ย่างกันที่นี่เลยนะครับ ครับเขาย่างกันที่นี่เลยครับ ไส้อั่วอีสานครับ โอ้อันนี้ก็น่ากินอยู่ครับไส้อั่วอีสานเนี่ย พวกนี้เป็นอาหารทะเลนะครับ ทั้งปูทั้ง หมึก ครับ อันนี้พวกเป็นพวกหมึกทอดนึ่งครับ ปลาแซลมอนแดดเดียวก็มีนะครับ ชุดหนึ่งมี หกสิบบาทขนาดเล็ก ขนาดใหญ่หนึ่งร้อยครับ ข้างๆนี่เป็นพวกขนมครับ นี่เป็นนี่ข้าวแช่ครับ โอ้ดูน่าน่าสนใจนะครับ มีน้ำมีน้ำตาลสดด้วยนะครับ มาทางนี้เป็นพวกเฉาก๊วยลอดช่องครับ
เอาลอดช่องทานเลยนะคะทานเลยใส่อะไรไหม
อันนี้ เป็นอะไรครับนี่กาแฟนะครับ โอ้กาแฟครับ แล้วก็นอกจากขายผงกาแฟแล้วก็มีกาแฟสดด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ โอ้คนเยอะมากครับ นั่งกินกันหนุบหนับหนุบหนับเลยครับ โอ้บรรยากาศน่าดูมากครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ พรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันหยุดชดเชย อีกหนึ่งวันนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็ก็เยอะน่าเที่ยวครับ น่ามาเดิน อากาศเย็นๆสบายๆครับ โอ้นี่ขนมครับ ขนมหวานขนมแห้งเต็มไปหมดเลยครับ ขาหมูครับขาหมูเพลินพุง โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆ ครับ โอ้ กะละมังเบอร์เออเลยครับ ครับ ข้างๆขาหมูนี่ก็เป็นกระเพาะปลาครับ กระทะใหญ่มากครับ นี่เป็นพวกเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวกับไส้กรอกครับ เกี๊ยวต้มไส้กรอกย่าง ครับ เลยมาฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นพวกน้ำพริกครับ ไอศครีมนี่น่าสนใจนะครับไอศครีมมะยงชิดครับ โคนละยี่สิบห้าบาทถ้วยละสี่สิบบาทกล่องละแปดสิบบาทนะครับ โอ้อันนี้เป็นกระท้อนปลุยฝ้ายครับกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ข้างๆกันนี้เป็นพวกไส้อั่วครับ ขีดละห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นแคบหมูนะครับ ข้างๆแคบหมูนี่ก็ มะนาวโซดาน้ำผึ้งนะครับ เราเดินมาทางนี้นิดนึงดีไหมครับมาดูซิอันนี้อะไร พอเป็นพวก ห้อยจอ ต้มโค้งครับต้มโค้งปลาย่าง ครับปลาเค็มก็มีนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ ครับ สาหร่ายพวงองุ่นห้าสิบบาทครับกล่องหนึ่งครับ แมงดาครับยำไข่แมงดา หอยแครงก็มี พวกปูนึ่งมีตั้งแต่ร้อยห้าสิบบาท ไปจนกระทั่งถึงสี่ร้อย หอยนางรมก็มีนะครับ กุ้งแม่น้ำเผา หรืออบเกลือ ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่หอยนางรมสดครับ ร้านนี้เขาขายอะไรครับเนี่ย เต้าหู้ทอดอ๋อเขาขายดีมากหมดแล้วครับนี่ไก่ย่างครับ
มันบวกรวมกันไอ้ซ้ำมันอยู่ในตัว
ไก่ย่างแล้วก็ส้มตำด้วยนะครับ พวกนี้พวกมะพร้าวครับ สละลอยแก้ว น้ำลำไยครับ ครับก็มีประมาณนี้นะครับ เรียกว่ามี มีให้เลือกกินทุกอย่างที่ต้องการเลยครับ ทั้งข้าวทั้งหวานทั้งขนม ผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เพื่อนๆมาก็ มาเลือกทานได้เต็มที่เลยครับ พยายามมาให้ใกล้เวลาอาหารนะครับจะได้ทานเป็นอาหารไปเลยจะเป็นอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปยัง คนอื่นๆที่ท่านรักด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ